สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า สามห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมนะครับผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมขั้นตอนแรกที่สุดนะครับผมพี่ๆต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผม และถ้าหากดูได้แล้วนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระที่พี่ๆสนใจนะครับเช่นนะครับผมถ้าหากสนใจหมายเลขที่หนึ่งก็จดเป็นหมายเลขที่หนึ่งไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงหมายเลขตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งจนนะครับผมจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผม อี พี นี้มีทั้งหมดยี่สิบสามรายการนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้ด้วยนะครับตรงนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับผมหรือว่าพระอาจารย์ฟั่นนั่นเองนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนั่นเองนะครับผมเนี่ยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆในนี้จะมีสามองค์สามเนื้อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำแต่ละองค์นะครับออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ เป็นรุ่นแรกศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆ เมื่อกี้ผมลงกล้องให้ดูองค์แรกไปนะครับผมองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับผม สามองค์สามเนื้อเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้สภาพแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเอ่อสามารถเช็ดได้นะครับผมนี่นะครับผมเพราะว่าเป็นฝุ่นนะครับผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ นี่นะครับผม ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามครับสำหรับรายการนี้นะครับผม องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือองค์ที่สามนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ รายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์นี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับผมเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมมีรอยจานเดิมๆนะครับ องค์นี้จะพิเศษนะครับผมต่อโค้ดเก้ารอบนี่เลยนะครับผมเห็นนะครับเป็นต่อโค้ดเก้ารอบเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมผิวเดิมๆนะครับ เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมแบ่งปันให้ราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมรายการที่สามนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นรวยทันใจนะครับ เหรียญเสมารวยทันใจนั่นเองนะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเสมารวยทันใจนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทรายการที่สามนะครับผมส่วนส่งแก้แปะนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับพี่ๆเหรียญสวยคมเลยนะครับต่อโค้ดคำว่ารวยตรงนี้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ รวยรวยล้านล้านนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับพี่ๆเลขโค้ดเบิ้ลนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สามนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่สามนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสี่นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม หากพี่ๆถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขห้านะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมปีศูนย์แปดนะครับผมเนี่ยนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทีมนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ เป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆปีศูนย์แปดนะครับผม เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหรือว่าเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมพระครูวิสัยโสพลนะครับผมผู้ที่ปลุกเสกนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมณวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมหมายเลขที่หกนี้ก็จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเนื้อผงคลุกคลักนะครับผมเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับ นี่นี่ครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ชอบใจนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องสักครู่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับผม พระสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ผมได้รับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับผม นี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญเหนือดวงสองนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขแปดนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับต่อโค้ดหมายเลขสามเก้าสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อายุครบนะครับผมแปดสิบปีนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญชนะโจรหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับผมชนะโจรลงยาแดงนะครับผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญชนะโจรลงยาแดงนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมลงยาแดงเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับผมวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เหรียญนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม สนใจอย่างไรพูดคุยกันได้นะครับ ต่อโค้ดไก่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นโค้ดหมายเลขนะครับผม แปดสิบแปดนะครับพี่ๆเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่นะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมแกเก็บกล่องเดิมไว้นะครับผมแต่นำไปเลี่ยมไว้แล้วนะครับผมหลวงปู่หมุนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม หลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมเหรียญมังกรคู่นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ งดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ก็ลองสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่หมุนรุ่นไตรมาสรวยทันใจนะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะครับรุ่นไตรมาสรวยทันใจนะครับผมปิดตาหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับปิดตาหลวงปู่หมุนรุ่นไตรมาสรวยทันใจนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระเหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับผมเป็นเหรียญนะครับพี่ๆปีหนึ่งเก้านะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมแสงไฟอาจจะสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม เหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับผมเนี่ยนะครับรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผม ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สนใจอย่างไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมเนื้อผงเกสรหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับ เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมใต้ฐานจะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาข้างกนกนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตาข้างกนกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับ ฝังตะกรุดคู่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมชัดเจนนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้ครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกับองค์ที่เจ็ดนะครับผมนะครับรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเท่ากับองค์ที่เจ็ดเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผม อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยชัดเจนนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมนะครับปลุกเสกสามไตรมาสนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้สองเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับผมจะเป็น ยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมก็ ลองชมก่อนได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนี้ก็จะเป็นนะครับผมนี่นะครับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับ จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์พระรอดหรือว่าพิมพ์พระคงหลวงปู่โต๊ะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมเห็นนะครับผิวเดิมๆนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผม เพื่อให้พี่ๆนะครับผมได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีหลังยัน เอ่อเป็นข้างกนกหลังยันตรีนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ฝั่งตะกรุดคู่นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันนะครับ ด้านหลังนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมเป็นหลังยันตรีนะครับเนื้อปริ้นๆเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นนาคปกนะครับผมหลวงปู่ทิมแปดรอบนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเอ่อเหรียญนาคปกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หลวงปู่ทิมหนึ่งแปดไตรมาสนะครับผมไตรมาสหนึ่งแปดนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับวัดช่องแคนะครับผมอำเภอตาคลีนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผมพรรษาที่ห้าสิบเก้านะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผม องค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระศิวลีนะครับผมหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมเป็นประเภทเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับพระศิวลีหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูนะครับนี่นะครับ ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม ถ้าท่านใดชอบถ้าท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระศิวลีหลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประเภทเนื้อผงใบลานนะครับผมรายการที่เก้าสิบสามนะครับผมเป็นองค์พระนะครับที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ๆก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลของค์พระนะครับผมตามด้วย อี พี นะครับแล้วก็โทรมาบอกผมหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ